มันไวดิยายมันกำลังเดิน มันไวดิ
<laughs> เดินได้มาเดินมา
มันเดินได้หลายก้าวเลย แต่มันเดินเนี่ยยายเคยอยู่เฉยดอก จับมันน่ะ
ก็บอกไปได้กินข้าวอ่ะ เดี๋ยวมาสักที กูทักหิวข้าวไปกันเลย
มันไม่เดินเลยนายมึงไม่ทันถ่ายตอนมันเดินล่ะ เอาไปเร็ว เอาไปเร็วเร็วไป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 เร็ว
เอาไปมันไหนนั่ง
แมวจะกินไหมล่ะแม่
แมวกินดอกแต่ว่ามันกินอะไรกิน บอกมึงจะกินข้าวยัง
กินตอนนี้มันก็จะแย่งเดี๋ยวแม่
จะเอ
ไอ้นายอีนางมันก็จะแย่งกันเลย
จะเอ
บอกมึงยังไปกินเขากินนะ
มามิน มานี่มามิน
เนี่ยอู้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  โอ้ย แม่เอ้ยเอา
อยากกินข้าวอยากกินข้าวแล้ว
โอ้ยกระตังหล่นนี่นาย
อืม
บอกมึงจะกินข้าวยัง ให้มันเล่นอยู่ดู
มามิน
ไปยังเจ็บไปยัง
เจ็ดไปแล้วแม่ ขี้แกไม่เรียกมากินหรอก เอา ตุ้ม ตุ้มด้วย ตุ้ม สวยไหนสวยลูกสวยไหนสวยก่อนสวยสวย อ่ะสวยสวยสวย อาจารย์ดันบันนะปันบันบันอ่ะบันบันบันอ่ะบัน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 อ่ะบันบันบันอ่ะดึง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 อ่ะ
มึงกินที่หลังเด้อ
กินเลยจ้ะ
มึงกินที่หลังเด้อ
ไหน จ้าก็ลูกเร็ว
เขาจะกินข้าวก่อนจะทำ
แม่ดูจ้ะ บันบันบันนั่นนี่
เอาไม้ไอ้เนี่ยนี่เอาไม้นี่
เอ้
เอามกน่ะ
ยห่อหมกจะให้แกจะคำสองคำ
มกเอาวันนี่
แม่ไปแล้วเด้อแม่ ห่อหมกแกน่ะเอาไปแล้ว
ไป
นั่นเอง
อืม
วันนี้เดี๋ยวหอยมกเขาแก้ให้แกไม่เอาเนี่ยจะมาเล่นอีกเลยโอ้ย
มาทางนี้เถอะนายเอามาทางนี้ อ่ะดึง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 อันไหนสวยสวยก่อนโอ้ยบักหามเอ้ย ไหนสวยลูกสวยก่อนมาสวย สวยก่อนเร็วสวยโอ้ยดูว่าดูว่าดูว่า ไหนบังไว้มันจะไปเล่นกับโหนเลย
มันยืนก่อนจะถ่ายอะไร
ดูว่า แม่
ทำไมทำไมอยากยืนก่อน
แอะแอะอู้อู้ อู้อู้
เอาไปถ่ายเอาไปยืนนี่นางไปยืนเอาไปยืนนู่น
มานี่เลยนี่ ดึงดึงมาดึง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 มามามาไปแล้ว
ให้มันยืนให้มันไปยืนให้มันยืนรอ
มา เร็วบึ้นบึ้น มาทางนี้อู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 ้มาแล้ว มาเร็ว
ไม่มีน
มาเร็วอู้อู้ ว้า
เอาแอบไว้เนี่ย
อู้อู้
ข้างๆนี่
มาแล้วนะ กัดเลยจ่ากัดเลย
กินข้าวด้วยไม่ได้กินครับ
แกะมันไปล่วงจานกุ้ง
<laughs>
มัน
ไม่เมนแย่งทวดทำไม
กินได้ไม่ได้
เก่ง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 อ่ะมันเดินอ่ะ เก่ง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 แม่งในหนังตอนไหนเนี่ย
ตอนค่ำ
ไม่ใช่หนัง2 ทุ่มเนาะ
ข้าวยังไม่นิ่งเลย
ดึงดึงดึง นายมิน นายมินโอ้โอ้
เปิดเผาคำยังเนี่ย กินตัวเดี๋ยวเปิดเผาคำยังเขายังอยู่เก่า
ไปไหนน่ะโอ้โอ้โอ้
กินข้าวด่า
อาจารย์กัดเลยเอาจ้า
เขาถอนเดี๋ยว ของแข็งๆออก
จ้า
ไปกินของนิ่มๆไม่เอา
อันนั้นน่ะนายถ่ายตอนมันเดินต๊อกแต๊กต๊อกแต๊ก
กินข้าวกินข้าวไม่เอานะ
จ้า
ไม่ต้องใช้เสียงหรอก
ไม่ไปไม่ไป
มันจะใช้เสียงย่างมาจับเถอะ
จับอะไร
นี่เดี๋ยวจับมาจากงาประตูก่อนงาประตูงาประตูก่อน
จับดอกนั่นดิ ก็ปิดแล้ว
เออ ไม่ได้ดอกเดินเอาเดินเอาลิงเดินไปให้แม่ดูดู เป็นเหตุ
นั่นดิ
แล้วตั้งแต่ที่ไม่ยอมถ่าย
เออดูละดูละดูละ อย่า
ไม่เอาไม่เอา
ความคือความซึ้ง
ไม่มีนไม่เอามานี่ออกมานี่
ไปเลยไปทางโน้นเลยนึงนี่
มานี่
ยังกับอีแม่นี่เดินเองเด่น
ป้าป้าป้า
ป้าป้าหรอก
อย่าไปลื้อของออกมา
มือขอยังไงล่ะมือขออ่ะ
ไปเลยเข้านอนเลยปะ
ไปนู่นเลยน่ะ ไปนู่น